Hva skal gjøre du da? Hva gjør du da?
Nei, jeg må smøre mat. Skal på jobb i dag òg.
Å, vil ikke kose med kona hjemme da?
Det går ikke an, det skal en jobbe, tjene penger.
Fordi?
Ja.
Fordi?
Fordi, ja, fordi en må tjene penger. Ellers så sulter man i hjel.
Ja da. แซ่บอยู่บ่นั่น
Ja da.
แซ่บ
Mm.
อืมอืม
You will få
Og det er tom.
Nei.
Så. Nesten tom. อันนี้คุณตาจะไปทำงานค่ะเฮ็ดงานกะบ่ายเด้อจ้ะเพิ่นก็จะเอาแผ่นอันพลาสติกบางๆมาวางบนชีสนะพี่น้องเพราะว่าเวลาเอาขนมปังทับๆๆกันมันจะบ่ได้ติดกันนะจ๊ะพี่น้องเออเสร็จจากนี้เสร็จจากหยอกคุณสาจกคุณสาน้อยนึงแล้วแม่เอมม่าก็จะเข้าในเมืองเลยจ้ะวันนี้เข้าในเมืองมาเบิ่งด้วยจ้ะพี่น้องว่าแม่เอมม่าจะเข้าในเมืองไปทำอะไรจะธุระปะปังหรือเปล่าเนาะในเมืองนี่ สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อมื้อนี้มาธุระป้าปังจ้ะพี่น้องแบบเร่งด่วนมาแบบเร่งด่วนในเมืองแล้วมาเจอเรือนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะแม่อืมลำนี้ไม่รู้ไม่รู้ว่าบรรทุกบรรทุกบรรทุกว่าสันบรรจุคนได้กี่คนนี่เนาะเรือนักท่องเที่ยวประเทศอื่นจ้ะเขามาจอดพานักท่องเที่ยวชมชมเมืองมอนเดอร์ของนอร์เวย์จ้าส่วนอันนี้เป็นที่เขากระโดดน้ำเล่นแล้วก็อบอบซาวน่าให้ร้อนๆก็คือลงไปอาบน้ำเย็นๆกระโดดน้ำเย็นแล้วก็อ่าเข้าไปอาบน้ำมันอุ่นข้างในไม่รู้ว่าบัตรเขาเท่าไหร่แม่เอม่าอยากอยากมาเหมือนกันจ้ะไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่อืมไปธุระไปธุระทั้งหน้าพุ่นเลยจ้ะวันนี้ไม่ได้มากินซูชิเด้อมาทำอะไรในอ่าเมืองตอนค่ำๆเย็นๆแต่ไม่ได้มากินซูชินะจ๊ะมานัดกิ๊กหรือเปล่าเนาะเนี่ย <laughs> โอ้ยอุ้ยเสียงกินกาแฟมีมารยาทมากดังจบจับจบจับเลยหน้าป้าดลำบางไงนึงพาจิทายรูปพี่น้องโทรศัพท์ปติดไปน้ำไอ้ก้อยพุ่นโอ้ยไอ้ก้อยเอาเอาโทรศัพท์ไปมีโทรศัพท์ถ่ายเลยวันนี้จังไงล่ะ
Nei, jeg skal i svømmeskole. Og her er det
มาร้านนี้ละจ้า
Jeg skal til Åsane.
ใครขโมยใครขโมยโทรศัพท์
พี่พี่ก็หาอยู่
พี่เจ เจ็บไหมก้อย
ตอนแรกอะเจ็บตอนนี้เริ่มชิน
ครั้งครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
ครั้งแรก
ใจมากใจเยอะกว่าไอ้น้อยเลยอ่ะไอ้น้อยจะมาสักสักตั้งนานแล้ว
อ่า ใช่
มันก็ทุกอย่างนะพี่แตนนะใหม่ๆนะมันก็แบบเหมือน่เออใหม่ๆมันก็จะเจ็บๆแสบๆคันๆนะใหม่ๆอ่ะอืม
ใช แต่พอไปมัน
ใช่อันนี้มันทีเนี้ยอันนี้ก็จะเหมือนกัน มันสัจธรรมของโลกมันเกี่ยวอะไรกัน
ทำไมก้อยขำอีกแล้ว
มันก็จะประมาณนี้แหละมันก็มีมันมีแสบอะไร
นี่ผมอดทนอดกลั้นมากเลย เชียร์เยอะ
อ่าอ่าใช่ใช่
สำหรับ สำหรับลูกค้าสักในเมืองไทยอะ
ใช่ใช่ค่ะ เขาจะชอบลายสัก
ค่ะ
เจ็บไหมไม่ค่อยเจ็บนะ
ตอนนี้ไม่แล้วค่ะ
ไม่ละ
ซีดได้จ้ะซีดได้เออก็ได้
<laughs> ซีดได้ซีดได้ไม่ห้าม
เออ
ไม่ได้ซดมาม่า
กินมะขามอ่อนก็ได้
เออ
เออมันทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวอ่ะ
อ่า อ่า
ค่ะ
บอกได้อยู่
ได้อยู่ปกติ
ได้อยู่ได้อยู่
ตอนนี้ชินแล้ว
อืม
ชินละเขาบอกชินละ
ไม่พี่แตนบอกหน่อยว่าตรงไหนที่มันเจ็บมากๆบอกไอ้ก้อยหน่อยตรงนี้ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมตรงไหนนะที่เจ็บมันต้องถามคนสักนะก้อยมันจะมีที่เจ็บจี๊ดอยู่นะ
อ๋อ
อืมคือ
เขาไม่เจ็บแล้ว
เออคือได้กัดฟันตั้งแต่เริ่มแรกจนเสร็จนน อย่าคิดไปถึงอันนั้นนะมันจะมีเนาะพี่แตนนะตรงที่บอบบางอะไรอย่างเงี้ย
เออก็ที่บอบบางมันก็มี
แต่ตรงนั้นไม่ต้องพูดหรอกอันนั้นเจ็บอยู่แล้วตรงนั้นอ่ะ
ตรงตรงนั้นเจ็บมากเลยนะพี่แตน
เจ็บสิ
อืม
เพราะเส้นประสาทมันเยอะ
ใช่ใช่
แล้วในตัวนี้ส่วนไหนที่เขาเจ็บกันบ้างอะคะ
อ่ะตรงตรงซี่โครง
อืมเห็นไหม
โอ้ใต้แขน
ไอ้ก้อยเพื่อนไอ้น้อยคนนี้สาวสุพรรณจ้ะพี่น้องคือผิวดีมาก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 จริงๆพี่น้องขนาดมีลูกแล้วแต่ไม่บอกหรอกว่ากี่คนเผื่อเขาไม่อยากให้บอกเนาะเรียบเนียนไม่มีลายสะโพกไม่มีลายเลยพี่น้องหน้าท้องก็เรียบเนียนแหมหุ่นดีสวยด้วยอ่ะเราไม่พูดต่อแล้วนะจ๊ะเรามาดูการตกแต่งของร้านพี่แตนนะจ๊ะพี่น้องเนี่ยงานเพ้นทั้งหลายก็จะเพ้นเองเขียนเอง อันนี้เตาจริงเลยจ้ะเด้ออ่าฮีเตอร์จริง เนี่ย ร้านพี่เขาก็จะมีให้บริการเครื่องดื่มฟรีดื่มไม่อั้นจ้ะแต่ไม่ใช่แอลกอฮอล์นะพวกกาแฟพวกอะไรอย่างนี้จ้ะพี่น้อง เนี่ยมีตุ๊กตาน่ารักด้วย มีเครื่องดื่มมีขนมให้ด้วยจ้ะใครผ่านมาที่เมืองมนแดประเทศนอร์เวย์ราคาเป็นกันเองมากๆพี่น้อง ไม่ได้โฆษณาให้พี่เขาด้วยก็คือเราไปทำเราเคยไปทำมาแล้วมันเป็นยังไงเราก็พูดไปตามความจริงแล้วจ้ะเนาะ เนี่ยน้องคนนี้น่ารักมากเลยไม่ใช่ลูกเทพนะจ๊ะ ที่นี่บัดนี้คือแม่เอมากะคิดว่ารอนานประมาณเกือบสองชั่วโมงจะเสร็จก็เลยจะพากันไปถ่ายรูปในเมืองมนเดอแถวในเมืองมนเดอกับพี่เก๋จ้ะ กับพี่เก๋คนงามก็ปล่อยให้ไอ้ก้อยสักไปกับพี่แตนไปจ้ะเนี่ยจะมีห้องลับสักข้างในจ้ะแล้วก็ส่วนข้างนอกนี่ก็จะมีอีกห้องหนึ่งสักได้ทั้งสองจ้ะเพราะไอ้น้อยมันก็ฉุกเฉินไง
อืม
ทีแรกนึกว่าปกติ ปกติเหมือนที่มันว่านั่นแหละพี่เก๋ก็คือนัดแล้วสองสามวันนะ
อืม
อืมพี่เก๋ก็ต้องรู้ใช่ป่ะต่างประเทศก็จะประมาณเนี้ย
ใช่
แต่อันนี้เขาก็คิดว่าไอ้อ่าเอ่ออ่าอีเลียนหนาเจ็บมากอย่างเงี้ยแล้วแล้วคิวเขาว่างด้วยเขาเลยเขาเลยให้เลยอืมปกติก็ไม่ได้แหละ
อืม พี่ยังงงเลยว่าได้คิวเหรอตอนแรก ใช่ไหม
อืมไป ไป หนูลืมแล้วไหม
ทุกคนฉุกเฉินมีเรื่องฉุกเฉิน
อืม
เราถึงให้มันจะได้อุ่นๆเนาะ
อืมอุ่นมืออ๋อมีฟองด้วย
จริงๆค่ะ ใช่มันเป็นค่ะ
เบียร์เหรอเบียร์ทำไมใส่เอ่อถ้วยกระดาษนะพี่เก๋
คาปูชิโน
คาปูชิโน่
่
นักท่องเที่ยวเขามาจากเอ่อเรือใหญ่เมื่อกี้จ้ะเขาก็มาหาถ่ายรูปนะพี่เก๋เขาถ่ายรูปเขาก็ถามว่าแม่เอมม่ากับพี่เก๋อยากถ่ายรูปด้วยกันก็โอเคแล้วทีนี้พี่เก๋ก็เลยแนะนำก็เลยบอกเขาว่าให้ฉันถ่ายให้พวกเธอได้ไหมเดี๋ยวเออเขาก็คงอยากให้ถ่ายเขาไม่กล้าบอกพี่เก๋ก็เลยบอกโอเคน่ารักน่ารักพี่น้องแม่เอมม่ากับคุณสายจะอยู่กันจนแก่เฒ่าหรือเปล่าเนี่ย แม่เอมม่าก็อยากจะอยู่กับเขาจนแก่เฒ่าอยู่หรอกนะแต่ไม่รู้คุณสายจะว่าไง จับแขนกันพี่น้องผู้เฒ่าน่ารักน่ารักโรแมนติกเนี่ย หมุนวงบนพี่เก๋จัดท่าให้
ยังไงดี
เอาไหม เก๊กไปจ้าแอคไป โอ้ยฝนไม่เป็นใจเลย
ไปค่ะ
ไปแล้วเหรอใส่เสื้อบอ
มาแล้วค่ะ ไปเอานี้ทิ้งไหม
เออ เนี่ยที่เราข้ามไปเนี่ยตรงถังขยะตรงตาคนนะพูดหาบ่อย
น้ำยาล้างแผล
อืมทำเป็นซีดนะตอนเสร็จแล้วทำเป็นเสร็จแล้วทำแกล้งซีดนะพี่แตน
เสร็จแล้วถึงเจ็บ
อุ้ยเออที่ตอนโดนทิ่มจะเฉยเลยอ่ะ
เอาละ
สนุก
อืมสนุกใช่ไหม ไม่ว่าอะไรเนาะเรื่องทิ่มอะเนาะ
นี่ไงสวยนะอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยไม่เห็นอันนั้นหรอก เห็นไหมเห็นไหมไอ้ก้อยถ้าโกโปรนะถ้าไฟบางทีมันจะไม่ได้มันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืมอืมอืม
จ้าขอบคุณค่ะ จ้าโชคดีนะ
ค่ะ
ให้เจอกัน
เนี่ยพี่เก๋เขาจะเนี่ยบอกว่าหนูหนูไม่เข้าไปนะงั้นพี่ขอดูแป๊บนะใครจะเอาไปตามญาติใครไปตามไม่เข้าไป
เนี่ยฝน ญาติใคร
ไม่ใช่ประตูตรงนี้เหรอ
โอ้
อ่ะเนี่ย
ญาติฉันเอง
เออไปญาติใครไปตาม ก็ถ้าเขาอยากดูก็ดูแต่เราจะไปม้นเดือทรเก๋เนี่ยร้านนี้เขาเข้าเมื่อกี้เนี้ยเนี่ย
อืม
ประตูนี้แหละ
อืม
ไป
เราจะตามต้องตามเขาไหมอ่ะ
เราไม่ไป เนี่ยมารอไอ้ก้อยกับพี่เก๋อยู่ร้านกาแฟจ้ะพอดีพี่เก๋กับไอ้ก้อยจำไม่ได้พี่แตนก็เลยมาส่งจ้ะก่อนหนูเลี้ยงกาแฟ หนูหนูถูกหวยวันเนี้ย
พี่ยังชวนไปบ้านอยู่เนี่ย
เหรอ
พี่แทนบอกว่า
พี่ยังชวนไปบ้านพี่อยู่
ไปบ้านพี่เลยได้นะเนี่ย
พอดีเขาจะได้เห็นนะเขาจะได้เห็นนะ
ไปไหมไปเที่ยวบ้านพี่ไหมเออไปก่อนแล้วค่อยลงมา
ไปตรงนี้เหรอ เออไปไปก็ไป เอออันอันนี้ปิดสองทุ่มได้อยู่
อ๋อ
เออเดี๋ยวค่อยมาเนาะเดี๋ยวอุตส่าห์ไปจองวิวงามๆไม่ให้ ไม่ต้องมองจะถ่ายแบบเดินแบบธรรมชาติ <laughs> ไม่ได้ถ่ายให้สวยหรอก
ถ่ายถ่ายแกล้งเรา ถ่ายแล้วมุมตลกเรา
อ๋อพี่แตนฉลาดนี่ไม่อยากเดินฝ่าฝนไหม <laughs> เดินมาเข้าตึกเนี้ย
ใช่เลย
เออ โชคดีนะเนี่ยมา
แล้วเดี๋ยวเข็มต้องไปทำอะไรที่บ้านไหม
ไม่ไม่จ้ะ โอ้ สวยจนหมาเห่าอ่ะคิดดู พี่แตนพวกเราสาวไทยสวยจนหมาเห่าอ่ะ <laughs> ภูมิใจนะ
ใช่เหรอ
เออ นั่งรถหนูนี่แหละ ไปไปข้างในแล้วใช่ไหมหรือไง กลัวกลัวว่ารอหนูนะนะ
แล้วเข็มจะตามไปถูกปะ
ถูกไม่ถูกเดี๋ยวโทรเอง อ้าว <laughs> ทำอย่างกับเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม เอ ไอ อ่ะก็ถือกล้อง อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองพี่แตนขอถ่ายพี่แตนแล้วด้วยจ้าไม่ใช่ว่าถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกสุ่มเจ็ดสุ่มแปดนะคะ ขอถ่ายของพี่เขาแล้วค่ะ แต่ในบ้านไม่กล้าถ่ายหรอกถ่ายแต่ข้างนอกอันนี้หอระฆังนาฬิกาแต่โอ้ยเรือ ไปไปขับไปแล้วโอ้ยเรือกำลังข้ามฟากอันนั้นเรือขนสินค้านั่นเรือข้ามฟากจ้ะ หลังจากที่สักลายกับ หลังจากที่สักลายกับพี่แตนแล้วพี่แตนก็เลยชวนมาเที่ยวฮิตาฮิตาก็คือเป็นบ้านพักตากอากาศแล้วทีนี้ขออนุญาตพี่เขาแล้วนะพี่เขาให้ถ่ายจ้าใครเข้ามาดูคลิปแม่แอมม่าก็ไม่ได้ถ่ายศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะคะเออขอเป็นถ่ายสวยมากพี่น้องก็คือแต่ว่า มันฝนตกเนี่ยฝนหยุดแม่แอมม่าก็เลยออกมาถ่ายข้างนอกคือมันไม่ใช่บ้านพักตากอากาศอย่างเดียวคือมันรวมกับวิวงามนะพี่น้องแม่แอมม่าก็เคยเคยเห็นส่วนมากจะเป็นเอ่อที่พักตากอากาศบ้านคือเราก็ผ่านไปแล้วขับรถผ่านแล้วก็จอดรถถ่ายรูปได้เป็นบอลแต่อันนี้คือมัน วิวมันได้นะพี่น้องวิวมันงามแฮงคือข้างในเขาก็จัดเป็นอะไรที่แบบแนว country แนวเอ่อ country ผสมกับ modern ว่าน้ำกันนะพี่น้องแม่แอมม่ามักแฮงอืมเนี่ยถ้าเกิดว่าอากาศดีเนี่ยมานั่งอุ่นสลาตรงนี้เนี่ยโอ้สุดยอดเลยอุ่นสลาตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเป็นเหมือนบ้านเราเมืองไทยเนาะอยู่นี่ก็เหมือนกันบางคนถ้าเขาชอบแต่งบ้านเขาจะปลูกดอกไม้ขึ้นเลื้อยตรงข้างบนตรงนี้แหละจ้ะพี่น้องเนี่ยโอ้ยชอบขี่อนสลาอือหือ ด้านในบ้านพักตากอากาศพี่เขาก็ชอบมากจะแม่มาคือชอบหมดทั้งข้างนอกข้างในก็คือ บ้านพักตากอากาศที่นอร์เวย์นี่ส่วนมากที่เห็นเนี่ยก็คือเราจะเข้าไปดูข้างในเนาะ แล้วก็บางทีแม่มากก็บ่เห็นข้างในดอกจ้ะพี่น้องก็คือเราขับผ่านเราก็ดูโอ้ตรงนี้เป็นบ้านพักตากอากาศของคนมีตังเนาะอย่างบ่ล่ะก็คือแต่วิวมันก็ธรรมดาบางที่ก็ไม่มีอยู่แต่อันนี้ก็คือบ้านพักตากอากาศไอเดียของพี่เขาก็คือพี่แตนกับแฟนเขาน่ะออก ออกแบบเองแล้วก็ทำเองก็คือซื้อแต่ที่นี่แหละจ้ะถ้าแต่เกิดว่าจำมาผิดนะ แล้วก็วิวข้างนอกคือสวยมากสวยไม่ได้ว่านะจ๊ะวิวข้างนอกก็คือบริเวณกว้างมากจ้ะพี่น้องข้างนอกนะคือชอบข้างในก็ชอบ พี่เขาจะตกแต่งสวยมากนะข้างบนจะมีเทียนห้อยอยู่กับมากจ้ะพี่น้อง พี่เขาก็เลี้ยงอาหาร อาหารไทย หมูอบ หมูทอดกุ้งตำแตง ทอดไข่พี่น้องแซ่บมาก อืม พี่เขาก็เลี้ยงจัดเต็มเลยจ้ะน่ะเห็นมาวิวข้างนอกจะเสียดายวันที่มาฝนตกพี่น้องเอ้ยทั้งฝนทั้งลมไม่ได้ฝนอย่างเดียวนะ เออ ถ้าเกิดว่าไม่มีฝนมีลมพี่เขาจะพาไปนั่งกินตรงซุ้มข้างนอกแต่พี่น้องไปกินข้าว ซุ้มข้างนอกนะ น่ะเห็นว่าไอ้ก้อยก็ทั้งกินทั้งหัวค่ะ อยากจะใส่บิกินี่แบบเข้าหลืบก้นไปนั่งอ่างอาบน้ำตรงนั้นน่ะ กินอาหารขอบคุณกันเสร็จแล้ว อันนี้ก็กลับมาต่อบ้านไอ้น้อยได้จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารแบบทานเล่นๆของไทยนอร์เวย์ได้จ้ะเด้อมาดูว่ามีอะไรบ้างทำอะไรนี่เธอ
พี่ว่าเขาไม่ได้ดูเหมือนเราหรอกเขาคงไป
อ่า
อาหารแรงเหรอหรืออาหารกินเล่น
อาหารรอบดึกอาหาร
มันสวยด้วย
ให้ใครเหรอ
เพิ่ม
แล้วมันสีแดงไหม
อาหารเพิ่มความอ้วนให้คุณสา
สีแดงนะ
ให้ เอ ที เอ็ม อ๋อให้คุณสาน่ารักอ่ะ
แหมเอ ที เอ็มทีเอ็มเป็นคนมีงานทำร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่เคยขอเงินผัว
มันบายไผ่วะ
ใช้เงินตัวเองค่ะ
มันว่าไผ่กูสาวไทยก็
เออดิฉันไม่เคยใช้เงินสามีค่ะ
เรื่องจริงเหรอ
ใช่
นี่อันนี้อันนี้
เรื่องจริง
ไม่ไม่เคยใช้เงินสามีแต่แต่เฉพาะบงแบรนด์อะไรเงี้ยสามี
เท่ากันไหมแก ของน้อยกับของ
ไม่เท่า
จ่ายอะไรเงี้ย
เท่าเท่า
น่าทานจังเลยอ่ะ
เอาเหรอ
ชิ้นละคำเหรอนี่เธอ
ใช
อ๋
่
อื
อ ฉันนึกว่าของแก
มคงปากกว้างอะเนาะ
น่าจะสิบสามโปรเท่ากันเออ
สื่อ มันมันเลื่อน
มันดึงแหงอ่ะ เสือกมาอย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้ my god
โอ้กล้องกูกับทรายน้ำเลย
แดงไม่ชอบ
หัวไม่เห็นหรอกเก็บเอาเลย
เดี๋ยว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 แดงไปเก็บ
มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้ท่าเรือ
เดี๋ยวแดงไปเก็บ แดงบอกว่าให้กูพักหน่อย
แดงพักมาเยอะแล้ว
มึงรีบเลยนะ
เขากินกาแฟกันนะ
แหม พักมาเยอะแล้ว
ใจบ้างจะได้แข็งแรง วันนี้ให้นอนพักทั้งวัน
เออ
เห็น
อืม
นั่นแหละ
ไหมเพื่อนกลุ่มแต่ละคนมันจะมีคนหนึ่งนะ
คือสิ่งที่อยากทำไง
อืม
คืออยากพัก
อืม
มิสซิสคลีนหมดแล้วเหรอคะ
อ๋อ อ๋อ กูนัดแล้วจงสงสัยอยากกินกับแม่อยู่มั้งนะพี่อ้วนนะกูนัดแล้วยังไม่ไปอ่ะ
เออ เมื่อกี้บอกไม่อยากกินนะ
โอ้ กูนัดแต่ว่ารักไปอยู่
อะไร อะไรอ่ะ
ใครเก็บกินแล้วไปเก็บเปลือกมันด้วยนะไม่งั้นเออ้
รักช็อกโกแลต โอ ย
เออ
ลิ้นละลุ้มน่ะน้อยเอ้ยจักมันพี่อ๋อยจักมันเอ็มมาก
อืม
อืมที่ทิ้งกินเสร็จแล้วเปลือกมันที่ลงข้างเตียงห้องเล็กที่ติดห้องรับแขกอ่ะ
เอานมมาให้ป๋ายัง
เออ
เอานมให้ป้าป๋ายัง
อร่อยใช่ไหมลูก
เอาไปให้
Ja, du skal det.
นายไปเอานมแม่ยุ่งอยู่ไปเอานมไปให้ป๋าไป เปิดเอาแก้ว
อืมคอยอีกแล้ว
เอา สภาพนี้ดูไม่จืดเลยนะ ผมเผ้านี่ลุงลังเลยนะแล้วเราแล้วเราจะต้องถ่ายรูปเหรอโอ้ my god
ถ่ายแค่ชีสก็พอ
ถ่ายแค่ชี้ก็พอเออ
เออ
น้อยกว่าอะไรน้อยกว่า
อืม น้อยกว่าแต่มันมีตัวราคาแรงอยู่ตัวหนึ่ง
เหรอ
อืม
ไปนั่งค่ะ
แล้วราคาราคามันอยู่
ราคาโคตรแรงเลย
ราคามันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แก
พอราคาแรงใช่ไหมแก
ราคาโคตรแรงเลย
เหมือน
พี่
ตัวเนี้ย
ไป
เสื้อ
หมดไป
เธอเธอ
เหมือน
พี่หมดไป
จะนั่งไหน
เสื้อมัน
เท่าไหร่เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยสี่สิบ
เอาเหรอ
ก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดปอนด์กว่าเหรอคะเจ็ดร้อยสี่สิบ
เจ็ดร้อยสี่สิบ
กินเลยจ้ากินเลยจ้า
เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดสิบปอนด์สิ
อุ้ย
เอาคนหนึ่งถ่ายรูป
charity
ไอ้
ยังไม่เสร็จ
อะนะ
น้องก้อยเท่าไหร่น้องก้อยหมดไปเท่าไหร่
คนหนึ่ง
charity อะนะตัวเจ็ดสิบปอนด์เหรอ
อันนี้ของใครเอ่ย
ของไอ้น้อยเปล่า
ตัวละเจ็ดร้อยกว่าเหรอ
ใครนั่งหัวโต๊ะ
ไม่ใช่พี่หมดไปทั้งหมดอ่ะก้อยนี้
หมดไป เอออัน
เหรอทิ้งทันเหรอ
ปึ๊บ
อืม
ปึ๊บ
อุ้ยทำไมสวยจังเลยอ่ะ
อันนี้แยมหมู
แล้วก็
อืม
เห็นไหมหนูแดงชอบเราไม่ชอบอะไรเค้ก
งาม
ชอบ
ไอ้
ทำไมทำซะ
ชอบ
ชีสชีสกินเนี้ย
สวยงามเลยอ่ะน้อยอ่ะ
แต่ก็อิ่มอยู่นะอิ่ม
ไอ้สีแดงก็มีนะจะออกเผ็ดๆหน่อยหนึ่งแล้วแต่คน
ดีจริง
แกอาจจะเอาบลูเบอร์รี่ไปใส่อีกหนึ่ง
ชอบ ใส่อะไรมั่งกันน่ะ
ปึ๊บนะ
ลูก
แอปเปิลใช่ไหม
อืม
แอปเปิลจ้ะแล้วก็เข้าปากเลยนะคะ
อืมทำซะสวยเชียร์
เอา
แล้วก็
ไม่ได้เอาพวกปลาลงปลามาวางข้างบนเหรอปลาตัวนะ
นี่คือเหมือนที่ได้ที่โรเบิร์ตได้ไหม ได้น้อยกว่าโรเบิร์ตหรือเปล่า
ปลาตอนน่ะ
ได้เยอะกว่า
อ๋อโอเคเข้าใจ
อยากได้แบบนั้นอย่างนั้นอันหนึ่งอ่ะได้ไหม
ดีใจ
อ๋อได้ได้ได้
ถ้าอยากที่สวยเขาเอาไม้ไม้จิ้มฟันนะมาเสียบมันจะดูเก๋ไก๋เสียบเสียบเอาไม้จิ้มฟันที่เราใช้แล้วอ่ะมันจะได้เพิ่ม
อืม
ใช่เลย
เพิ่มเพิ่มรสชาติไปด้วยเอาจริงอืม
ใช่แล้ว
อ่ะหนูให้พี่เก๋ชิมอันนี้เนาะ
เนี่ยเขาจะเสียบเอม่าชอบที่บ้านมันจะเอาไม้
อื
อัน
จิ้มฟันมา
ม
นี้อร่อยหนูว่า
เสียบเสียบ
อืมคืออะไรกัน
ทำไมต้องใช้แล้วคะ
เอ่อเอ่อพี่แกไม่ได้นี่
มันไม่ได้นัวไง เออเขาพวกอาหารฝรั่งมันจืดเนาะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อเคย
ไม้จิ้มฟันต้องเป็นของคนไทยด้วยนะ
นี่เราอยู่โอมากาเสะหรือเปล่าเนี่ย
จะมีรสเผ็ดใช่ไหม คะ
chef's table
ตกลงไปนั่งนั้นเหรอ
อืม
Chef's table of choice
เอา เอาแล้วมาทำไมเออ
เออพี่เก๋เดี๋ยวทำมันชีส
งงเหมือนกัน
ปกติหนูเขาชอบกินนะชีสอันเนี้ย
อยู่ๆก็มานั่งปักหลักเมาส์อีกแล้ว
มาเร็ว
อันนั้นเหรอคะ
ชีสชีสอะไรนะ
เขาทำให้ตรงนี้
อันนี้บลูชีสค่ะ
เธอไม่กิน
มาเร็ว
คว่ำไว้เดี๋ยวจะได้ลืม
อร่อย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 ความไหนความจาเลยเหรอ
โอ้ยน้อยดากูใช่ไหมกูจำทาบริยินดอก
แกแล้วอีกอันนึงไปไหนอ่ะ อีกอันนึงแกเอาไปเก็บแล้วเหรอ
เห็ดอย่างเนาะ
อ๋อไม่ได้ตั้งใจนั่งตรงนั้นลืมเห็นไหมมาแล้ว
อะไร
ดื่มอ่ะแกเอาไปเก็บแล้วเหรอ
นึกเลยจะไปถ่ายอันนั้นแล้วลืมเลย
ไหนฮัลโหล
อืม
กามันมัน
หลับไปยัง
น่าเกลียดมากอ่ะ
เวียนไหนแกฮะ นายหวันแรกแรกพี่เก๋ได้สตรอเบอรี่ยัง
อันเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้ได้แล้วใช่ไหมยังไม่ได้เคยชิมอันนี้เลย
มีการเช็คด้วยนะว่าใครได้อะไรยัง
ก็อยากให้ลองทุกอย่างไงอืม
ไอแดมไอแดมมันทำเองแต่อันเนี้ยยังยังไม่เคยชิมกับชีสนะ
อืม
อันเนี้ย
อืมอันนี้ก็
อร่อยเลย
ก็แปลกดีนะ
น้อยคิดว่าหนูแดงแล้วที่ซื้อไปแล้วจะไม่ได้ไปฝากผัว
เหมือนกินกับชีสอะ ที่ไม่เคยกินชีสหรอ
แล้วก็บอกว่าฝากผัว
แกชอบกินมันชอบกิน
อืม
อ่ะเอาอันนี้มาใส่หน่อยเพิ่มอรรถรสอืม
ร้ายกาจมาก
เจริญอาหารดีนักแลอ้วนดีนักแลอร่อยนักแล
อืมขึ้นมาหลายกิโลแล้วเนี่ย
อืม อืมไม่อยากจะพูดหรอกเรื่องน้ำหนัก นั่งมองยังเฉยยังน้ำหนักขึ้นเลยอ่ะ
อย่าหายใจเข้า
อันนี้ก็จะเป็นขนมกินเล่นๆของชาวนอร์เวย์จ้ะพี่น้องกินเล่นๆแต่อร่อยจริง ก็จะเป็นขนมอันแครกเกอร์ผมพี่น้องขนมขนมกรอบๆนะแม่เออแล้วเราก็จะมาใส่ชีสชีสนี่ก็จะมีรสชาติหลายรสชาติเราชอบแบบไหนก็จะใส่ผลไม้ที่จริงเขาก็จะกินกับองุ่นแต่พวกแม่มาก็มาใส่มะม่วง ใส่ กล้วยใส่แบบสตรอเบอรี่ใส่อย่างแบบ adapt ไปเองนะจะพี่น้องก็แซ่บแล้วก็ใส่แยมจะพี่น้องใส่ส้มส้มเขียวหวานอะไรประมาณเนี้ยชีสก็แล้วแต่เราต้องการจ้ะเนี่ยบลูเบอรี่ก็ใส่ได้จ้ะเนี่ยอันนี้ของแม่เอม่าจะทำเองจ้ะกินแล้วก็กลับบ้านวันนี้กลับบ้านหกทุ่มกว่าอีกแล้วจ้า <laughs> กลับบ้านหกทุ่มกว่า ขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆด้วยจ้ะที่เข้ามาชมคลิปแม่เอม่าเหมือนเดิมแล้วก็ชมให้จบเหมือนเดิมจ้ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย